สวัสดีค่ะ มีรถ SUV เกียร์ธรรมดาสภาพสวยๆขับดีมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ toyota avanza นะคะ เครื่องยนต์ สองพัน เกียร์ธรรมดาปี สองพันเก้า ค่ะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะพวงมาลัย power เกียร์ธรรมดานะคะ เปลี่ยนเครื่องนะคะจากเครื่อง พันห้าร้อย เป็นเครื่อง สองพัน นะคะ เครื่องแรงขับดีขับมันมากๆเลยนะคะ กระจกไฟฟ้าค่ะ ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ รถสวยน่าใช้มากๆเลยนะคะ เล่มทะเบียนพร้อมโอนค่ะ มีเบาะด้านหลังนะคะ รถสวยมากๆเลยค่ะ มีแอร์ตอนบนด้วยนะคะ ใครกำลังมองหารถ SUV นะคะ เบาะสามแถว แนะนำเป็นรถคันนี้ค่ะ เกียร์ธรรมดาขับดีมากๆเลยนะคะ นั่งได้เยอะเลยค่ะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นขายเงินสดนะคะ เปลี่ยนเครื่องแล้วนะคะ จากเครื่อง พันห้าร้อย เป็นเครื่อง สองพัน นะคะ เป็นบล็อกเดียวกับโตโยต้าเลยนะคะ ขับดีพร้อมใช้งานค่ะ พร้อมโอนอีกต่างหากนะคะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้รถ toyota avanza ไปใช้นะคะ เป็นรถครอบครัว นั่งได้เยอะเลยนะคะ คุ้มค่าน่าใช้มากๆเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ toyota avanza นะคะ เครื่องยนต์ สองพัน เกียร์ธรรมดาปี สองพันเก้า ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ